สวัสดีชาว Whatphone TV ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปแกะกล่องคลิปนี้ก็จะมาขอแกะกล่อง Wiko Pulp FAB โฟร์ จี นะคะ ซึ่งรุ่นนี้อาจจะมีชื่อรุ่นคล้ายกับ Wiko Pulse แต่ว่าอย่าเพิ่งสับสนกันนะคะ เพราะใน Wiko Pulp FAB โฟร์ จี จะมีความแตกต่างและจุดเด่นอย่างในชื่อรุ่นเลยกับการเชื่อมต่อ สี่ จี LTE ส่วนพวกสเปคด้านอื่นๆ ก็มาดูกันข้างหลังตัวกล่องเลยค่ะ ตรงนี้ก็คือจะเห็นกันเลยว่ามีให้เลือก ห้า สี ห้า แบบ ทั้งสีดำ สีขาว สีน้ำตาลแบบช็อกโกแลต สีน้ำเงิน สีแดงค่ะ ส่วนข้างหลังกล่องก็จะมีสเปคบอกไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ถึง ห้าจุดห้า นิ้ว ความละเอียดระดับ เอช ดี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล มีกล้องถ่ายภาพ สิบสาม ล้านพิกเซล มีกล้องหน้า ห้า ล้าน มี ซี พี ยู Quad-core Snapdragon หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ค่ะ มี ROM หรือพื้นที่ความจำภายในตัวเครื่อง สิบหก กิกะไบต์ พร้อม แรม สอง กิกะไบต์ ค่ะ แล้วก็ระบบปฏิบัติการ Android ห้าจุดหนึ่ง Lollipop นะคะ Dual SIM ก็คือการใช้งาน สอง ซิมการ์ดในเครื่องเดียว แล้วก็เพิ่ม Micro เอส ดี card ได้สูงสุด หกสิบสี่ กิกะไบต์ เลยล่ะค่ะ ซึ่งสเปคทั้งหมดนี้สามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายๆในราคาเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ พอดูสเปคคร่าวๆของ Wiko Pulp FAB โฟร์ จี กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยดีกว่า โอเคค่ะ ก็จะพบกับตัวเครื่องเป็นอย่างแรกเลย ซึ่งตัวเครื่องแกะกล่องตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ ฝาหลังก็จะมีพิมพ์ลายหนังด้วย ก็จับๆดูแล้วก็รู้สึกว่าคล้ายๆจับตัวหนังอยู่เหมือนกัน ส่วนใต้กล่องนี้ก็จะมีแบตเตอรี่นะคะ ก็แปลว่ามันถอดเปลี่ยนได้ อยู่ที่ความจุ สองพันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ ส่วนเจ้าห่อนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์สำหรับแปลงซิมการ์ดค่ะ มีพวกคู่มือมาให้ด้วย ส่วนแผ่นใส่ตั้งได้ข้างใต้กล่องนี้นะคะ ก็คือฟิล์มกันรอยนั่นเองมีแถมมาให้ด้วยค่ะ ตรงรุ่นแน่นอน ส่วนเจ้ากล่องข้างๆนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหัวชาร์จแบตเตอรี่แบบชาร์จไฟบ้านนั่นเอง ก็มีสายชาร์จ Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะคะ และสิ่งสุดท้ายก็คือหูฟัง In-Ear สามจุดห้า มม ขนาดมาตรฐานค่ะ พอหลังจากแกะกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาลองเปิดเครื่องกันดีกว่าค่ะว่าใน Wiko Pulp FAB โฟร์ จี นั้นจะมีอะไรกันบ้าง แต่ก่อนอื่นใส่แบตเตอรี่ก่อนเลย เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะมาดูพวกส่วนประกอบภายนอกพวกจุดต่างๆของ Wiko Pulp FAB โฟร์ จี นะคะ ว่าพวกปุ่มพวกช่องอะไรต่างๆอยู่ตรงไหน แต่ว่าพอเห็นด้านหน้าตัวเครื่องก็พอรู้กันเลยว่าตรงนี้ส่วนนี้ก็คือหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ ห้าจุดห้า นิ้วความละเอียดระดับ เอช ดี ซึ่งดูจากขนาดแล้วก็เหมาะแก่การดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้อย่างสะดวกแบบไม่ต้องอึดอัดสายตาเลยนะคะ ส่วนแถบด้านบนตรงนี้ก็จะมีทั้งลำโพงสนทนาและกล้องหน้าสำหรับเซลฟี่ ห้า ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนตัวเครื่องทางด้านขวานี้ก็จะเป็นปุ่ม volume เพิ่มลดระดับเสียงหรือใช้เป็นชัตเตอร์กล้องก็ได้ แล้วก็ปุ่ม power ที่ใช้เปิดปิดตัวเครื่องแล้วก็ปลดล็อกล็อกหน้าจอ ส่วนด้านบนตัวเครื่องนะคะ เป็นพวกพื้นที่โล่งๆ มีเพียงช่องหูฟังมาตรฐาน สามจุดห้า มอมอ ย้ายมาดูทางด้านล่างกันบ้างค่ะ ซึ่งด้านล่างก็จะมีเพียงเจ้าพอร์ต Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สำหรับพวกถ่ายโอนข้อมูลเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์หรือก็ชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ ส่วนพื้นผิวด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นฝาหลังแต่ว่าจะเป็นวัสดุพลาสติกที่พิมพ์ลายหนังแทนค่ะ บริเวณมุมซ้ายบนก็มีกล้องถ่ายภาพ สิบสาม ล้านพิกเซลพร้อมแฟลช ซึ่งตัวกล้องมันก็จะนูนจากตัวเครื่องนิดนึงก็ต้องคอยระวังการกระแทกไว้ให้ดีๆนะคะ และด้านล่างส่วนนี้ก็คือลำโพงมัลติมีเดียค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร่องสำหรับแกะฝาหลังนะคะ พอแกะฝาหลังออกมาก็พบกับเจ้าแบตเตอรี่ที่เราใส่ไปเมื่อกี้ แล้วก็ช่องใส่ซิมการ์ดช่องหนึ่ง ส่วนอันนี้เป็นช่องซิมสอง รองรับไมโครซิมทั้งสองซิมนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นช่องเพิ่มไมโคร เอส ดี การ์ดนั่นเองค่ะ หลังจากที่แนะนำกันไปเมื่อตะกี้แล้วนะคะว่า Wiko Pulp FAB โฟร์ จี นั้นมีหน้าจอขนาดใหญ่ถึง ห้าจุดห้า นิ้ว ความละเอียดระดับ เอช ดี เหมาะแก่การดูหนังและก็เล่นเกมเป็นอย่างยิ่งเลย งั้นเดี๋ยวจะมาสาธิตการเล่นเกมกันสักเกมค่ะว่า หน้าจอรุ่นนี้มันจะใหญ่เต็มตาจริงหรือเปล่า เล่นเกมสนุกไหม ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการแกะกล่อง Wiko Pulp FAB โฟร์ จี ก็มีแถมการเล่นเกมให้อีกหน่อยนึง และสำหรับใครที่อยากพบกับตัวจริงของรุ่นนี้ก็สามารถไปพบกันได้ที่งาน Thailand Mobile Expo สองพันสิบหก ณ วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะลองอ่านรีวิวอ่านเก็บข้อมูลก่อนจะไป ชมตัวจริงของ Wiko Pulp FAB โฟร์ จี ก็สามารถติดตามต่อกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Whatphone TV นะคะ และก่อนจะจากกันไปก็ขอเลยนะคะว่าอย่าลืม Subscribe Whatphone TV เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหวในแวดวง ไอ ที ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ